เข้าถึงวิถีชีวิต ชาวบ้านทุกคน
สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองผือตำบลเสียวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษจะพามาชมรำอ้อนะครับวิถีความเชื่อจากรุ่นสู่รุ่นนะครับเดี๋ยวเราไปชมรำอ้อกัน
เพื่อน
โอ้บริลงทางล่างเลย
เออ บ่ตอนนั้นมันสี
อืม
อันนี้มันหยอดออกมันมา
นั่น
ยอดอ้อโอ้ครับ
เมื่อบ่เลยเห็นตาราง
โอ้ครับเพิ่นว่ามันมันมันสูงกันเลยเรียนทั้งเฮือนเพิ่นว่าบ่โอ้เคย
บ่มันแม่นมันคนละประเพณี
บ่มันแถนนะประเพณี
โอ้ คนละประเพณี
เออ
ครับบ้านหนองผือนี่เป็นภาษากุ้ยหรือภาษาลาว
ภาษากุยภาษากุย
อ๋อส่วนหลายที่เป็นกุ้ยแม่นบ่ครับ
กุยกุย
กุ้ยนี่คือสวยนะครับท่านผู้ชม
สวยสวย
โอ้สวย
สวยคือหมอแคนนั่นล่ะหมอแคนสวย
อืมแม่กู้เพิ่นอยู่ไสครับ
แม่กู้แม่กู้ นั่นน่ะแม่กู้อยู่หันนั่น
โอ้ โอ้ครับ
สามสามกู้ต่อกู้ไง
โอ้วันนี้เจ้าภาพเพิ่นอยู่ไสบัดนี้เจ้าภาพ
เจ้าภาพนั่นล่ะ
เจ้าภาพ นี่ละบ้านเจ้า
บ้านบ้านแม่คู่ใหญ่เลยตัวนี้โอ้ถือว่าบางงานใหญ่ตัวครับเนาะครับ
บ้านเจ้าภาพ ค่ะ งานใหญ่แหละ
โอ้ครับ
ไม่หยังอ่ะ
นี่นี่นี่ครูนี่ครู
ฮะ
นี่
เออเออ
<laughs> นี่ครูป้าครับสวัสดีครับ
เออดีวันนี้ล่ะ
โอ้ นับถือมาเนาะมาดนเลยเนาะคุณตาครับ
ฮะ
นับถือมาดนเลยเนาะครับ
โอ้ยหึงแล้วล่ะเอ้ย
ว่ามันมาจังไดสืบทอดมาจังไดจังได้มีวัฒนธรรมแบบนี้อยู่นะเพราะว่าคนรุ่นใหม่เพิ่นเกิดบ่ทันแล้ว
เออ เออเออ เออ
เพิ่นมาเห็นแบบนี้เอ๊ะแต่พ่อแต่แม่คือยังพานับถือแบบใด
เออ
มันเกิดจากสาเหตุอิหยังครับจังจัง
เออ
ได้นับถือสืบทอดกันมาครับผม
เออ เรื่องแต่เก่าแต่ก่อนมันหลายตั้งแต่พอแต่แม่มันหลายชั่วคนแพงละหลายเส้นพ่อใหญ่เฮาเนี่ยแหละ
โอ
พ่อ้ใหญ่เฮาแหละอดีตก่อนสองสามคน
ครับ
แต่กี้แต่ก่อนก็จะได้ถือตัวนี้มามันเริ่มเริ่มแรกเดิมที่ แต่ว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮานั่นเว่าให้พัง
ครับ
ว่าให้พังจักเท่าใดเส้นคนมาแล้วแหละผู้นั้นก็มาพอมาต่อมาเรื่องมามื้อนี้ก็ต่อมาแล้วก็ผู้นั้นเป็นคนเฒ่าก็เลยว่าให้ต่อลูกหลานพังลูกหลานก็เลยเฒ่าไปก็ต่อว่าต่อลูกหลานนั่นพังนี่มันหลายๆสัวคนเส้นคนก็จะได้เอาเริ่มพ่อแม่ขึ้นมานี่
ครับ
ตั้งแต่ที่ เริ่มออกมาในเบียด มา มาจากเวียง
โอ
เอ้ อ
เวียงจันทน์เนาะ
เออมาจากเวียง
อืมครับ
บ้านเปาะกับบ้านเฉียวเก่านั่นออกมาพร้อมกัน
โอ
มาอ้ยู่ไหวอยู่มันเออ
ครับ
เออแล้วก็มาขามโน้นหน่วยนี่ดงหน่วยนี่ นี่
ดงน้อยนี่อยู่อยู่หม้องไหนครับ
เออนี่ดงปัญญาไพ่เอิ้นดงเมืองนี่แหละ
อยู่บ้านหนองผือนี่บ่ครับ
บ่มันตำบลเสียวนี่แหละเออตำบลเสียวดงเมืองนี่แหละตะกี้
อ๋อครับ ครับ ครับ
ป่านนี้ก็เลยโน้นหน่วยนี่นั่น คนเขาความมากับบ่ไรไผความกายกับบ่ไร
โอ้
คนได้เจ็บได้ป่วยได้ไข้ได้หนาวแต่กี้มันบ่มีหมอเออ
ครับ ครับ ครับ
หมอยาก็มีหน่อย
ครับ
เออ
อืม
บ้านนี้ก็ เลย เขาชื่อพ่อใหญ่แล้วว่าประสังพ่อใหญ่ชื่อยอด
ครับ
เริ่มแรกเริ่มที่ พาโน่นโน่นนี่เอาลูกน้องมานำ เอามาแล้วก็มากับบ่ม่มโนนโนนบ่บ่ม่มดง
โอ้ ครับ
เออยังแต่เล่าบาดนี้นอนก็นอนก็ตายนอนก็เจ็บนอนก็ตายตายตายไปลำทางก็มีเออ
โอ้ ครับ
แล้วไปมาก็ผู้ครูบาอาจารย์นั่นเราก็เลยได้วิชาอาคมตัวหนึ่งตั้งแต่พ่อแต่แม่จะเข่าแต่แก่
ครับ
เลยเอาวิชาอาคมตัวนี้ พาลูกพาหลานพาหมู่พาพวกมาความมายามหมู่วันเสียวเก่านี่
โอ
เริ่มมันนี่นี่บ้านเสียวเก่านี่เออ
้ครับ ครับครับ
จนบ้านเสียวก็ได้ห้างเออแต่กี้พี่น้องพี่น้องเพิ่นอยู่บ้านเสียวเก่ากับคนบ้านปอ
อืม
เขาวันปอนี่เจอเถาเจียงยอด
อืม ครับ
เออพ่อใหญ่ทั่วแล้วเราว่าฟัง
ครับ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาเลยพูดว่าเฮาฟังเออ
ครับร้อยกว่าปีแล้วครับนี่เรื่องราวนี่ร้อยกว่าเกือบสองร้อยแล้วเนาะ
เออ โว้ยมันเขากลัวนั่นแหละเฮาก็สิได้เขาเก้าสิบแล้วพ่อแม่ใหญ่แม่ใหญ่เฮาบอกนั่นเป็นร้อยเลยสองร้อยห้าร้อยก็จักจะทั่วหงบ่ทั่ว
ครับ ครับ
คือบ่โตมาถามเฮาเฮาเป็นคนเฒ่าเฮาก็ไปฟังแล้วก็ไปเว้าให้ลูกหลานฟังได้อีกแล้วโตก็เฒ่าไปอีกหมอนั่นก็เฒ่าไปอีกเออเป็นพ่อใหญ่ไปอีก
ครับ ครับ ครับครับ ครับ ครับครับครับ ครับ
เออนี่แหละเอาตัวนี้วิชาอาคมตัวนี้มา ได้คอยไปมาก็เลยมาเป็นได้ปัวก็ใช้วิชาอาคมเวทมนต์ขนไก่ก็เอาตัวนี้แหละ
โอ
เออ
้
คือว่าอ้อตัวนี้อ้อพระเจ้าเก้าหมื่นพระคาถามันมีอยู่ละเออวิชาอาคมมันมี
โอ้ ครับครับ
แล้วว่าพาหลงพาโน่นหน่วยนี่ไปบ่ม่มบ่มบ่เวียด้เออ
ครับ โอ ครับผม
เนี่ยเฮาให้พวกเด็กน้อยที่มามันหาเฮาก็ให้ไปตัวนี้แหละ
โอ้ ครับ
เออนี่แหละพอจะได้ติดต่อนอเรื่องกันมากก็เลยมันเอาตัวนี้
อัน
ความเว้าความจามันก็อยู่ในนี่แหละ
แหละมาเป็น แล้วเอาลูกเอาหลาน เลยได้ เอาตนต่อนอเรื่องมาเรื่อย
โอ
เออไป้ปิ่นไปเปื่อคนแต่เฮาจุมือตามพวกมูลได้ก็ได้ แต่เอาไปปัวคนน่ะอยู่บุรีรัมย์อยู่บุรีรัมย์กลับไปปัวคนไปตามมึงพวกมูลนี่ก็ได้พาไป
อืมครับ
ไปเป็นเดือน
เออ
ครับ
ไปทางบุรีรัมย์
โอ้
เออ
ออกนอกพื้นที่
ไปเป็นเดือน
ออกข้ามจังหวัดเลย
เออ
ก็
เนาะ
แม่นไป
เออ
แต่ว่าเรื่องราวที่คุณตาเล่าให้ฟังนี่คือว่าเรื่องราวเกิดขึ้นในตำบลเสียวเลย เพราะว่าตั้งแต่พ่อแต่แม่อ้อนี่เกิดขึ้นอยู่นี่เลย
อืมเออ เออเออนี่แหละ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นต้นตระกูลของคุณตานี่ผมเข้าใจจังซี่เนาะมาจากเวียง
เออ เออ
แล้วก็มาสิมาหาหมองอยู่ล่ะแต่ความโน่นหน่วยนี่บ่ได้
นั่นแหละ เออมหาจง นั่นแหละ
ก็เลยเกิดเรื่องปาฏิหาริย์นี่ขึ้นมาว่าเฮ็ดจังไดมันจังสิช่วงที่เศร้าเพิ่นได้วิชาอาคม
เออ
แล้วก็มาปั้วลูกปั้วหลานเท่าอยู่ปัจจุบันนี่เนาะ
เออ เออ เออ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องเก่าแก่แล้วก็เป็นเรื่องเรื่องจริงที่คุณตาได้
อืม เออ
ประสบมาจากรุ่นสู่รุ่นแล้วก็มาถึงคุณตาเล่าให้ฟังว่าโน่นหน่วยนี่
เออเออ
ก็ยังมีจริงอยู่ปัจจุบันนี่อยู่
เออมีอยู่นั่งนู่นนั่นนี่หัก
แล้วบ้านเสียวเก่านี่ก็ยังมีจริงอยู่
เออมีจริงอยู่มันห่างห้างแล้วอ้างออกแล้ว
ครับ โอ้
เออ
ครับ
เป็นห้างแล้วมาอยู่บ้านเสียว มาตั้งบ้านเสียวอยู่นี่แหละ
โอ้ครับก็ย้ายค่อยย้ายขวมไปพุ่นเนาะ
เออ เออนี่ง่ายความโดนแล้วเนี่ยกับบ้านเปาะบนใหญ่อยู่มาเปาะกับบ้านเสียวเก่ามาพร้อมกัน
ขวมไปอีกฝั่งทางหนึ่ง โอ้ โอ้ ครับ
อืม
โอ้ นี่เป็นคุณตาเล่าให้ฟังนี่คือสมบัติ ล้ำค่าของมรดก
เออ
ของลูกหลานสิได้ฟังต่อไปเพราะว่าผมได้บันทึกเรื่องเล่าไว้
เออ
แล้วก็เป็นเป็นอ่าเป็นอย่างอ่ะคล้ายๆว่ามรดกของตำบลเสียวคือกันเด้ครับเพราะว่ามันเป็นเกิด
เออ เออนั่นแหละ
เกิดเรื่องเอ่อแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นความเชื่อสมัยก่อนคนเฮาเอาเอาที่เพิงทางใจแล้วก็ทางกายนำเพราะว่าเจ็บป่วย
เอออืม นั่นแหละ เออ
บ่เศร้าแล้วก็ได้มาเพิงตัวนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันนี้ก็ยังดำรงนับถือกันอยู่
แล้วบัดนี้ก็
ไปเบิ่งหม้อเบิ่งหยังเขาก็ว่าผิดพ่อผิดแม่
ก็เล่าที่เป็นหัวหน้าหัวตาเขาเล่าว่า
ผิดพ่อผิดแม่แล้วเขา
ขั้นตาโดนโน่นเนี่ยนี่เนาะก็ไข่เนาะ
มาล่ำนี่จัก
โอ
จนแล้วเราก็เก็บเอาหาก้ยาน้ำโน่นน้ำดงน้ำปลานั่นมาให้กินไปปัวให้กินก็เศร้าแต่มันเป็นอันนี้อย่าง
ครับ ครับ ครับผมเดี๋ยวนี้โน่นนั่นยังเป็นป่าอยู่บ่ครับ
เออ ยังเป็นป่าอยู่หากแต่ว่ามันก็ห่างไปนั่นแหละเนี่ยแหละเออ
โอ้ ห่างแน่แต่ว่ามันก็ยังมีตำนานอยู่
เออ
ตำนานเรื่องเล่าของผู้เฒ่าแต่กี้
เออ
ยังสืบทอดมาให้ลูกให้หลานรุ่นคุณตายังได้ได้เล่าสู่หลานฟังอยู่เนาะ
อืม เออเออ เออนั่นแหละล่ะ
โอ้ครับผมนี่คือ
นี่แหละพ่อใหญ่เขาว่าให้ฟังพ่อใหญ่เขาจักตัวไหนเซ็นคนแล้วพ่อใหญ่พ่อใหญ่นั่นก็ว่าให้ฟังพ่อใหญ่นี่ก็ว่าให้ฟังแล้วก็ถือความบ่อความเบิ่งแย่งเนี่ยเอาวิชาอาคมตั้งแต่พ่อแต่แม่แต่เฒ่าแต่แก่มา
อืม ครับ โอ้
ก็เลยได้เอาตัวนี้แหละมาเพื่อมากั้นว่าเต้าสุมือนี่
ครับ ครับผมอ้าว
ไปปินไปปัวคนก็ได้วิชาอาคมตัวนี้แหละไปปัว
โอ
เออ
แต่
้
คันมัน
ว่าเฮ็ดคนละแบบ
คันมันใช่ ปัญญาใช่ก่อนล่ำใช่หยังมันก็จะไปซองเดียวกันนี่แหละมันต้องไปซองเดียวกัน
อืม วัตถุประสงค์เดียวกันนะครับ
เออเวทมนต์คนคาถามันก็มีคือกันมันก็มันออกไปซองเดียวกันนี่แหละ
อืม
แต่ว่าเฮ็ดคนละ
ครับ
เออ
แบบสิมาพอ
คนคนละรูปแบบแต่ว่าวัตถุประสงค์คือรักษาอาการป่วยไข้ไม่สบายเหมือนกันนะครับ
เออ เออเออ
ถือก็ถือแบบเดียวกัน
เออ
ถือถือแบบเดียวกันอื
จั่งซี้บ่
เออ
มแต่ว่าคนละศาสตร์แต่ว่าความเชื่อ
แม่น
อืม
คือกันกับภาษาเอาว่าเปรียบเทียบคือภาษากุยภาษาลาว
เออ
แบบสีหน้าแต่ว่าการเล่นก็คือแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าวัตถุประสงค์เดียวกันคือการรักษาความเจ็บไข้ไม่สบายนะครับ
ก็บ่ได้ว่าเว้าลบหลู่เนาะบางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยก็นอนโรงพยาบาล
อืม
ก็หมอก็ว่าบ่มีโรค
ผู้บ่ฮู้ก็บ่ฮู้
ครับ ครับ
พ่อมาล่ำอยากมาอยู่นำแล้วก็จังได้เอามาลง
โอ้ครับ ครับ
ลงแล้วนี่จังมีรุ่นลูกรุ่นหลาน
ครับ
นี่มันบ่ฮู้บ่บ่ทันฮู้หยัง
ต่อกัน
ครับ
บ่ได้บ่มันฮู้เลยเออ
โอ้นี่ถือว่าเป็นอ้อยอดธรรมแล้วก็มีเรื่องเล่าแล้วก็มีประสบการณ์แล้วก็มีเหตุการณ์ในสถานที่จริง
เออ เออ
ที่มาให้ลูกหลานได้นับถือปัจจุบันนี้คือคือบ้านหนองผือ
เออเออ เออ อืม
แล้วก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับโน่นที่คุณตาบอกให้ฟังคือมีหลักฐานเบิดทุกอย่าง
เออเออ เออ
ที่เก็บไว้ในคุณตาแล้วก็ถ่ายทอดให้ลูกหลานฟัง
เออนั่นแหละล่ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณ ขอขอบคุณคุณตาครับที่ถ่ายทอดเรื่องเล่าถ่ายทอดต่อไปว่า
เออ เออ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจังไดเป็นมาจังไดจังเด่นเฮ็ดเอ่อเป็นความเชื่อปัจจุบันนี้ถึงปัจจุบันนี้จังไดสืบทอดกันมาปัจจุบันนี้ครับผม
เออ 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 เออ
ขอบคุณคุณตาครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออดีล่ะดูดีเอ้ยดีล่ะ
นี่นี่คือสุดพื้นเมืองเนาะเสื้อไหมนี่เด้คุณยายยายใส่
จ้า มีแต่เสือไม้หมด
นี่ลายลายลูกแก้วเห็นบ่เน้นผ้าพันคอเพิ่นอ่า
ไม้ แมนแมนแมน ของ
เพิ่นเพิ่นทอเองนะครับนี่นี่คือนี่คือ
จ้าทอเอง จ้า
เอ่อชุดพื้นเมือง
ย่อมะเกลือ มีแต่ทอเองหมดทอเอง
ครับ ยอมบะเกลือนี่ครับ นี่คือแม่ครูนะครับนี่แม่ครูเพิ่นนี่ครับนี่คือครูบาครูบาครูกัน
มาหาตา มันหลายแต่คนบ่ฮู้
นี่
เออ
แต่บางคนยังสิสนใจเอาเรื่องหมู่นี่
ครับผม แม่ครูนี่
เขาก็แต่งจังซี่
จึงมีพ่อใหญ่
โอ้ครับ
ล่ะ
แม่ใหญ่ว่าไง
แต่ที่บอกเพิ่นเพิ่นใส่เสื้อหมอห่อมหมอห่อมยอมบะเกลือก็มีครับแบบหมอ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่
ยอมมะเกลือ
ห่อมก็มี นะครับผู้เฒ่าผู้เก่าเอ่อ เก่าๆเพิ่นใส่ครับนี่
เราก็ว่าไม่ฟังต่อไป
ที่ ชุดพื้นเมืองของเฮาครับผม
มาก็คนก็
ก็จริงจังพ่อคำโตอาเวลา